ท่านนะครับ <coughs> เชื่อสิบเกือบครึ่งโล สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่าใครเข้ามาแล้วนะขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งแชร์ให้หน่อย นะครับ จริงๆมันก็มีเรื่องเครียดอยู่นะครับเพราะว่า ผมไม่รู้ ว่าผมสิควรเว้าหรือบ่เว้าเพราะว่าบางบางเรื่องมันเป็นเรื่องภายในนะ อันนี้ซีเรียสนะ เรื่องของเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องภายในทีนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมควรที่จะพูดหรือไม่แล้วมันจะไปพาดพิงใครหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ นะครับอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่า นะครับแต่ว่ามีคนพลาดมาแล้ว มีคนพลาดมาอืม ผ่านมาฟังพี่ล่ะนะครับแต่เราก็ไม่ได้ระบุว่าใครพลาดมาหรือใดๆแต่ว่าผมก็ฟังเนื้อหาสาระอยู่ว่า สิ่งที่เขาพูดนะเขาพูดถึงอะไร นะครับเออ นะครับเขาพูดถึงอะไรยังไงแต่ว่าก็ฟังแล้วล่ะอืมแชร์แล้วขอบคุณครับ คนเรานะครับพี่น้องครับ คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ บางคนก็มองว่านะครับ การบริหารจัดการ ดีหรือไม่ดีหรือใดๆก็ตาม เป็นเพราะอะไรคนถึงอยากมาอยู่ที่โตเกียวมิวสิก เป็นส่วนใหญ่ บางคนก็บอกว่าก็มาเพราะกระแสก็มาเพราะ เงินดีก็มาเพราะว่ารายได้ดี การบริหารจัดการดีก็หลายเรื่องหลายราวหลายพูดหลายเบาหลายคำเบาหลายอย่างมันก็ แล้วแต่คนจะนึกแล้วแต่คนที่จะ นิยามว่าคือเรื่องอะไรอะไรเงี้ย นะครับ เออ นะครับ คือผมสิให้นิยามคำว่าการทำงาน ของแต่บริษัท แต่ละ องค์กร แต่ละเหล่าแต่ละแบบบางอย่าง คือโจทย์ง่ายๆครับพี่น้องครับหลายคนบอกว่ามาทำงานมันต้องได้เงินถูกไหม การทำงานเราต้องได้เงิน การทำงานมาทำงานเพื่อแลกอะไรเพื่อแลกกับอัตราเงินนั่นแหละ นะครับ ทีนี้ พอคนเรามาทำงาน แต่ ไม่ได้เงิน ไม่ได้ เขาเรียกว่าอย่างอัตราแลกเปลี่ยน เออ มันก็น่าคิดนะ ต่อสิให้หักแพงหรืออหย่างกระสั่งหรือว่าคุณไปรับปากรับคำอะไรอะไรยังไงเขาก็ตามเนี่ย คือผมบอกเลยว่าการทำงานยังไงก็ต้องแลกมาด้วยอัตราเงิน นั่นคือสัจธรรม หมายถึงว่าใครที่ไปทำงานที่บริษัทไหนก็ตาม เป็นอย่างทุกคนคือมุ่งเน้นว่าต้องมาอยากอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันนี้เราเราปฏิเสธไม่ได้เพราะหนึ่งเรื่องเงินล่ะ ชัวร์ อันนี้ไม่เถียง สองการจัดการบริหารของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดีเที่ยงตรงตรงไปตรงมา สาม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่เคยบ่จ่ายไผ ไม่เคยติดหนี้ใคร คุณทำงานคุณได้ตังค์ คุณทำงานเสร็จคุณรับตังค์จบกลับบ้าน บริษัทไหน องค์กรใด ถ้าเงินชัวร์ เงินออกตรงเป๊ะเงินออกทุกเบี้ยโดยที่ไม่ได้หักแบบสุ่มสี่สุ่มห้า บ่ต้องว่าถึงเรื่องหักผมบอกแค่ว่า ทำงานเสร็จปุ๊บสมมติว่าเงินออกวันที่หนึ่งก็คือเงินที่หนึ่งในเงินเงินออกวันที่สองวันที่สองในเงิน ออกกลางเดือนกลางเดือนได้เงินเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ย่างเลทกับบ่เกินมือหนึ่งสองมือแบบเนี้ยผมเห็นเลยว่าทุกคนไม่มีปัญหาหรอกไปทำงานที่ใดก็ตาม ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ ในทางกลับกันถ้าทำงาน แล้ว สมมติว่าเงินออกวันที่หนึ่งหรือที่สองเนาะทุกคนต้องมีค่ากินค่าใช้จ่ายค่างวดรถค่าบ้านค่าจิปาถะคนที่อยู่หลังเขาก็มีเยอะเขามาหาเงินเนาะ ถ้าแล้ววันที่หนึ่งเงินยังบ่ออกวันที่สองเงินยังบ่ออกวันที่สามเงินยังบ่ออกไปออกที่หนึ่งคือผ่านหนึ่งอาทิตย์ไปหรือสองอาทิตย์ไป คำถามต่อมา ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้บ่อยๆได้จริงแต่สาใครอยู่ไหม มีใครที่จะอยู่ไหม มีใครที่อยากจะทำงานร่วมไหมผมว่าไม่นะ ผมกล้าบอกคำนี้เลยว่าไม่นะ ผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีใครทำงานกับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทใดก็ตาม เงินออกก็ต้องตรงให้ลูกน้องเงินออกต้องเป๊ะ นั่นคือสิ่งที่ คนเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารต้องทำต้องชัดเจน ต่อให้เจ้าบ่มีเงินก็สร้างเจ้าก็ต้องเฮ็ด เพราะว่าอย่างที่ครับ คนเราต้องกินต้องจ่ายต้องใช้ทุกวัน งวดรถต้องเป๊ะ งวดรถนี่เลื่อยสองหมื่นหรือสามหมื่นมาแล้วนะครับค่าทวงถามมาแล้วดิ ถ้าเขายกโทรศัพท์กิ้งมาหาท่านนั่นคือคุณได้เสียค่าทวงถามแล้วนะ นี่คือสัจธรรมแห่งความจริงทุกวันนี้ งวดรถเอาเงินจ่ายนะครับไม่ได้เอาน้ำใจจ่าย กินข้าว หรือเอาเงินไปให้ลูกให้หลานหรือให้พ่อให้แม่ เขาก็เอาแรงงานมาแลกแล้วแลกแล้วปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอัตราเงินให้เขาก็จบ แต่ถ้า บริษัทใดหม่องใด ทำงานแล้วเงินก็ได้ยากได้ช้า มาลุ้นเอาว่าเงินกูสิได้บ่ว่ากูเฮ็ดงานแล้วนี่กูสิได้เงินบ่นี่ ต้องมานั่งลุ้นบ่ธุระอีหยังเขาเจ้าต้องมานั่งลุ้นนำถูกบ่ครับ การทำงานเสร็จ อัตราแลกเปลี่ยนคือเอาแรงลงงานเงินต้องกลับมาหลังจากทำงานเสร็จ สิให้เขาจำเป็นหยังต้องให้เขามาลุ้นว่าเงินสิออกแล้วบ่ กูจะได้เงินกี่บาทแล้วกูจะได้วันไหนทำไมต้องให้เขาลุ้นล่ะถูกไหมอันนี้คือผมบอกกว้างไว้ว่ามันมีบางบริษัทหรือบางที่เขาเป็นอย่างนี้ แล้วที่นี่ผมสิบอกต่อไปก็คือ ถ้าหนึ่งจ่ายช้า สองดูแลไม่ค่อยโอเค สาม เลื่อนนัดวันประกันพรุ่งไม่มีสัจจะ ให้เขาเชื่อถือได้ในบริษัทคุณ ในตัวคุณเองผมถามเลยว่าใครจะอยู่กับคุณได้ ต่อให้มีสัญญาก็ตามนะใครก็ตามแหละถึงจะมีสัญญาสัญญาใจคำพูดอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปเบิ่งว่าการรับปากกันการมีสัญญากันถ้าสัญญา ทำขึ้นแล้ว มันบ่ได้รับความเป็นธรรมมันมันไม่โอเค สัญญามันก็ใช่อยู่ถ้าเราจะไปบอกว่าเออตามตัวบทกฎหมายผมเข้าใจนะ แต่อย่าลืมนะว่าตัวบทกฎหมายมันก็มีทางเลี่ยงของมันแล้วก็ออกได้เหมือนเดิม นะครับเหตุงานต้องได้เงิน แล้วทำงานไม่มีงานสมมติว่าหนึ่งเดือนมีงานให้เขาสองหรือสามครั้ง สองถึงสามผมถามเลยว่า หนึ่งเดือนคนเรานี่มีงานอยู่แค่สองถึงสามครั้งนี่ เป็นมุเจ้าอยู่ได้บ่ งานอะไรก็ตามนะผมพูดกว้างๆเลยงานอะไรก็ตามถ้าหนึ่งเดือนมีให้งานป้อนให้มุเจ้าเฮ็ดงานแค่หนึ่งเทื่อสองเทื่อ แล้วเงินก็ได้ซ่าได้ยากพร้อมนี่มุเจ้าสิอยู่จังได ถูกไหมนะครับเงินเดือน เงินค่ากินตรงมีเงินงวดรถตรงจ่ายงวดรถนี่คุณจะบอกว่าเดี๋ยวค่อยจ่ายนะครับ หยุดไปก่อนนะครับเบรกไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยจ่ายผมมีผมจะจ่ายดอกเป็นไปได้เหรอเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เออ แล้วถ้าในเมื่อวันถึงวันหนึ่งที่ เขาไปต่อไม่ได้เขาอดบ่ได้ในการที่ว่าสิอยู่น้ำเฮา แล้วเราไม่มีงานมากแล้ว เงินมันก็ไม่ได้ขับเคลื่อนเงินมัน คุณปฏิเสธไม่ได้หรอกวันทุกวันนี้คนมันอยู่ก็คือมันต้องมีเงินขับเคลื่อนในตัวมัน ถ้าเงินบ่ดีเงินบ่คล่องเขาจะอยู่ได้ยังไงเขาสิไปสมมติว่าอ่ะเอาง่ายๆเลยยกตัวอย่างที่ยังของผมนี่ ผมออกเงินนะครับให้ลูกน้องก็คือสิบหก กับวันที่หนึ่ง นะครับสิบหกกับวันที่หนึ่ง เออ ติดเสาร์อาทิตย์นั่นมันอีกเรื่องหนึ่งเออแต่เขาต้องออกก่อนถูกปะนะคืออย่างอาทิเช่นพี่หนุ่มนี่สิบหกกับหนึ่งผมออกให้ลูกน้องสิบห้าวันผมออกครั้ง เป๊ะ บ่มีเขาต้องหาให้เขาดิ ถึงไม่มีเราก็ต้องหาให้เขาเพราะว่าคุณอย่าลืมนะว่าเขาต้องมีค่าใช้จ่ายที่เขาต้องจ่ายประจำต่อเดือนต่อเดือนในชีวิตในครอบครัวของเขา เขาต้องจ่ายเขา เขาสิไปเหตุหยังมันไม่ได้เกี่ยวกับเราและเราแต่ที่เนี่ยเราเองถึงเวลาเราต้องจ่ายเขา สุดวิสัยไม่สุดวิสัยก็ไม่ต้องเกินสองวันคุณต้องจ่ายเขา นะ นี่ถ้าเป็นผมเนี่ย สองก็คือถ้าคุณไม่มีงานป้อนเขาคุณต้องยื่นโนติสบอกเขาไปเลยบอกว่า นะครับงานบ่ค่อยหลาย ถ้ามีหม่องอยู่ที่ดีก็หนี หรือมีหม่องไปที่ดีก็หนี อ้ายบ่ว่าเด้อผมบ่ว่าเด้อผมยินดีนำถ้าแม่นสิบ่ได้อยู่นำกัน เพราะว่าหนึ่งเฮายอมรับชะตาเจ้าของเราต้องยอมรับตัวเองว่าเรามีงานน้อย เฮาบ่มีงานป้อนให้เพิ่นอย่างที่เฮาคิด เฮาต้องยอมให้คนที่อยู่กับเราต่อให้รักมากแค่ไหนเราต้องปล่อยเข้าไป เพราะว่าอะไรเราจะไปดึงเขาไปทำไมในเมื่อเราไม่มีงานเราไม่มีงานป้อนให้เขาเฮาต้องยอมรับว่าสิ่งที่เคยตกลงกันสิ่งที่เฮาคุยกันไว้มันบ่เป็นอย่างที่เว้าเฮาก็คือ งั้นก็ต้องถอยกันคนละก้าวเพื่อให้ต่างคนต่างอยู่รอดต่างคนต่างไปได้นั่นคือคนที่อย่างนี้ นั่นคือคนที่สุดยอดถูกไหมครับ บ่แม่นว่าบ่มีงาน บ่มีหยัง บ่มีงานแบบ ชัดเจนให้เขาเลย ยังต้องไปอ่อนวอนหรือว่าต้องไปนวงเขาดึงเขาไว้ รั้งเขาไว้ให้เขาอยู่กับตัวเอง เราเนี่ยไม่มีงานรองรับเราไม่มีอะไรให้เขาทำเราจะหน่วงเขาไว้ทำไม แล้วถ้าบอกว่า หนึ่ง นะครับมึงไม่มีใจให้กู มึงไม่มีใจให้กูเลยใส่มึงวางที่อยู่น้องกูหรือว่า เอ่อคุณไม่มีใจคุณไม่แมนคุณไม่โน่นนี่นั่น คุณไม่อย่างนั้นอย่างนี้ คุณไม่มีสปิริตทำไมคุณไม่อยู่กับฉันจนจบแล้วคุณค่อยออกโน่นนี่นั่น สมมติว่ายกตัวอย่างสมมติมาถ้าเป็นหมอลำเด้อ ถ้าลูกน้องออกลูกน้องถอยเพราะว่างานมันไม่มีเขาต้องไปหาที่อื่นทำหรือยังไงเนี่ย ต่อให้มีสัญญาก็ตามนะข่อยบอกเลยว่าถ้าเว้นแต่ว่าผู้ใดเหตุมีสัญญาอีกคุณควรคุยกับเจ้านายคุณให้เป็นกิจจลักษณะแล้วขอเขาดีๆแต่ถ้าผู้ใดบ่มีสัญญา มีแค่สัญญาพูด ถ้างานมันไม่มีคุณต้องถอยมันก็ต้องถอยคุณต้องยอมที่จะปล่อยให้เขาไปด้วย ยังครับยังไม่ทานข้าวเย็นครับพี่ นะครับอันนี้ผมบอกกลางๆไว้มีใครคิดว่าผมพูดถูกไหมล่ะ ถ้าเราไม่มีงานป้อนให้เขาเราไม่มีอะไรให้เขาทำแล้วชีวิตเขาต้องเดินไปนานะครับเราจะไป ดึงเขาไว้รั้งเขาไว้แล้วก็ไปใส่คำว่ามึงถิ่มกูมึงก็บ่อยู่น้ำกูล่ะมึงเป็นหยังคือรับปากกูนู่นเนี่ย มันใช้คำนั้นไม่ได้นะครับ มันใส่คำนั้นบ่ได้ เราต้องเห็นใจเขาเห็นใจเราต่างคนต่างเห็นใจกัน นะครับ เขามาทำงานนั่นคือเขาต้องอยากได้เงินถ้าเขาอยากได้เงินเขาบ่มาเฮ็ดงาน ทำงานแล้วต้องได้เงินแต่ถ้าไม่มีงานให้เขาไม่บ่มีงานป้อนให้เขาแล้วดึงเขาไว้นี่ดึงเขาไปทำไมรั้งเขาไว้เพื่ออะไร แล้วสิบอกว่าเขาเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ทีมงานจะของไปหางานผู้อื่นคำว่าทิ้งงานคุณน่ะงานคุณนี่สมมติว่าหนึ่งเดือนเรามีให้ทำแค่สองวันเนี่ยสมมติว่าได้ค่าตัวพันหาสองพันกระซังและที่เหลือล่ะ คุณจะให้เขาทำยังไง การกินนี่มันหยุดบ่ได้ได้ว่ามื้อนี่เฮาต้องบ่กินเฮาต้องอิ่มเด้อเฮาต้องอิ่มทิพย์งวดรถกูก็บ่ต้องจ่ายเอาเบรกไว้กูจ่ายซ้ำกูจ่ายได้ถ้าแบบนี้ไม่มีปัญหาครับยังไงก็ชิวยังไงก็จบ แต่มันเป็นไปได้ไหมล่ะผมว่ามันเป็นไปไม่ได้เด้ ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถูกไหม มันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าใครมีความคิดแบบลักษณะที่ผมพูดมานะหนึ่ง ผู้ใดหนีจากเจ้าของลงจากเจ้าของออกจากเจ้าของแล้วบอกว่าเขาไปมองเขาว่าเขาเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ละกะบ่ยึดถือคำบอกนู่นนี่นั่นคุณคิดผิด คุณเห็นใครกันแน่ที่เห็นแก่ตัวต้องไปฟังนิยามคำนั้นกับตัวเองไปบอกจากของผุนฟัง เออ นะครับ ถ้าใครมีความคิดแบบนั้นนะ ต้องย้อนกลับไปเบิ่งเจ้าของคนที่เป็นหัวหน้าคนน่ะ ต้องย้อนกลับไปเบิ่งเจ้าของท่านที่ได้มาคุณพูดเนี่ย มันถูกหรือบ่มันแม่นอยู่ติ การที่คุณรั้งเขาไว้แต่คุณไม่มีงานป้อนให้เขาเนี่ยคุณรั้งเขาไว้ทำไม เออแล้วว่าเขาเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ เห็นมองนี่โอ้ได้เงินหลายหลายแล่นไปเสีย มันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องปกติของเขานะ คนเขามาหาเงินเนี่ยเขาไม่ได้มาหาหน่อใหม่เลย นะครับ <coughs> ถ้าคุณดีพอ หนึ่งคุณดีพอ คุณเลี้ยงดูเขาดีพอ คุณมีเงินป้อนให้เขาพอในสิ่งที่พึงจะเป็น ผมถามเลยว่าไผสิหนี ผมถามเลยว่าใครจะถอยจากคุณ ไม่มีใครถอยหรอก ตัวให้บอกว่าไปสละว่าต้องยืนน้ำอายดอกมองหุ่นเขาได้ดีกว่า มองเงินเขาได้หลายกว่าไปโลด ถ้าคุณดีอย่างที่ผมพูดมาไม่มีใครหนีหรอกบ่มีไผถิ่มเจ้าของ อาทิเช่นเลย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ถ้าบอกถึงมาแล้วเนาะแม่นอยู่หลายคนก็ว่าแม่นแล้วตอนนี้เรารวยผู้เจ้าก็อยู่น้ำเล่าผู้เจ้าก็เว้าได้ อันนั้นคืออาจจะเป็นความคิดที่บางคนเนาะ แต่ว่าผมนี่ย่างก้าวมาพร้อมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมแม่คิงพร้อมแม่แอน อ่าพี่ติ๊ก พี่เพ่นพี่บ่าวหาหกคนนี่ น้องนี่โอน้องซี่แกมคู่ชินจังน้องก้อง หมู่ผมก็บ่ได้คิดแต่ว่าหมู่ผมสิไปได้ฮอดไสไกลได้ซ้ำใด เราก็เสี่ยงออกมาเหมือนกัน ก็ลุยกันมาด้วยกัน เพราะว่าเขาต่างคนต่างเชื่อมั่นกันและกัน แล้วเขาให้ใจกันแล้วก็เพิ่นก็ดูแลปูโป๊กผมดีโดยเสมอโดยดีเสมอมาจนเท่าเดี๋ยวนี้ นะครับ มันก็แค่นั้นเห็นไหม นี่คือถ้าผู้บริหารให้ใจเราด้วย ให้ใจขึ้นอย่างมันมันมันคิดแต่หลายอย่างนะครับ แต่ว่าด้วยด้วยแรงเงินด้วยแรงทรัพย์นั่นมันก็อีกประเด็นหนึ่งเนาะ แต่ว่าผมยอมรับว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นอย่างหมู่ข่อยคือหอบสังขารท่ากันหนีกับเรามามาอยู่กับเรา ก็เพราะแกเป็นแกอย่างนี้เรารักของเราอย่างเงี้ย นะครับ มันขึ้นอยู่กับสัจจะวาจาขึ้นอยู่กับคำพูดด้วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกคำไหนเป็นคำนั้นแกรักษาคำพูดแก เราบ่เคยบิดผิวเราบ่เคยเล่นลิงหลอกเจ้ากับหมู่ข่อย แกไม่เคยที่จะแบบตลบหลังพวกลูกน้องแล้วบ่เคยเฮ็ดให้หมู่ข่อยนี้ขุ่นเคืองหมองใจนี่คือเล่า อืม และใครไม่รักล่ะทีนี้ผมถามนี่นะนะ เออ ความจริงใจล้วนๆข่อยบอกให้เลย